มาถึงข้างในแล้วนะคะ สวยมาก เจ้านางปทุมทิพย์จะเข้าไปยังดอกบัวอย่างดังเดิม เจ้าไม่ต้องมาห่วงข้า ข้าไปละ อ๋อ
มา ใครบอกว่าเจ๊ไม่ไปไม่ฟัง นี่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 เจ๊บอกแล้ว
เดี๋ยวแดนตัวแม่แสดงให้ดู ตอนนี้เราอยู่ที่แสงสีเสียงที่ทีมารุแล้วนะคะ
Okay, let's go.
สวยแล้วก็หนาวมาก โอ้ยพ่อใหญ่ ไป เย็บ โอ้ยัวบา <laughs> แหมมาแย่งฉันไปใส่ละ เห็นไหมล่ะเจ๊บอกแล้ว ได้ปะ Welcome in my house Eskimo ตอนนี้เราอยู่ที่แสงสีเสียงที่ทีมารุแล้วนะคะ บรรยากาศข้างนอกดูสวยมาก แล้วก็แสงสีแบบ ปังมาก บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลย
Okay, let's go.
Let's go. เก๋มาก นึกว่าบ้านผีสิง
Big frog. We have sound too.
ถ้าเป็นบ้านเองก็จับไปต้มเดี๋ยวเอาไหมล่ะจับไปไห่สักตัวตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยกินได้ทั้งหมู่บ้านเลย สวยมาก สวยแล้วก็หนาวมาก เดี๋ยวจะพามาตรงสะพานนะคะ เหมือนหลงเข้ามาอยู่ในป่าหิมพานต์สวยมาก ปังมาก หนาวมาก ไปหาที่อื่นกัน
Oh my goodness good girl มาก โอ้ยมีแบบ ปังมากปังไม่ไหวให้10คะแนนเต็มเลย
เจ้านางปทุมทิพย์จะเข้าไปยังดอกบัวอย่างดังเดิม เจ้าไม่ต้องมาห่วงข้า ข้าไปละ อ๋อ ข้าไปก่อนนะ ลาก่อน
Bye bye. Oh, yummy joy. Are you still alive? Are you still alive? Ooh, lucky.
ฉันเกิดใหม่แล้ว ฉันเป็นเจ้าหญิงปทุมทิพย์ พวกเธอน่ะ พักก่อน
Let's follow Joy.
The Little Mermaid นะคะ ตอนนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ให้กระเทยสั่งกระเทยก็สั่งไม่รู้เรื่องฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก Waiting for chocolate sauce.
Let's see, let's see, let's see.
อร่อยมาก เริ่มหิวแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่าที่ใส่อยู่ <laughs> คุณสาค่ะ หาทำมาก เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ Let's go จ้า อุ้ยแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์รสมาก แฮมเบอร์เกอร์รสมากปังมาก เอาละผัวหิว กระเทยก็เดินต่อ จะรออะไรล่ะ นี่ก็เป็น feel ของหวานอาหารร้อน เพราะตอนนี้หนาวมาก อันนี้เฟรนช์ฟรายนะคะ รส นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นอาหารตามสั่งเหมือนกัน เห็นเวลาเขาชอบเขา love นี่ก็จะเป็นโดนัทนะคะ เหมือนนางลืมทอนเงินให้ฉันเลยอะ ฉันอยากทวง พาฉันทวงเด้ง จ่ายไป10 ดอลฉันซื้อ 7.5 ไม่ทอนเงิน หรือทอนแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้ แม่ ฉันไม่ยอมนะแบบนี้ น่ากลัวมาก เลมูสเลนปะ ไม่เล่นนกโดหนาวดา ไม่สู้นะคะ ขอลาก่อน Goodbye ของกินเยอะมาก เดี๋ยวจะพาเดินเดี๋ยวจะพาเดิน โอ๊ย หนาวดาหิวดา หาทำไปทั่วหลาย เออ เห็นไหมล่ะ อุ๊ย แฮมเบอร์เกอร์ปังมาก
Here is the pile of
อ๋อ Really?
Okay.
เลมูส
Plenty of napkins,
<laughs>
forks, and cutlery there. That's for me, that's for you.
โอเค แหมมาแย่งฉันไปใส่ละ แล้วหล่อนจะโดน <laughs> ไปเดินต่อเลย
หนาววาย โอเอเลียน ละ
เจ๋บอกแล้ว มันต้องมีอะไรเก๋ๆแบบนี้ <laughs> อะไรน้อนี่ ฝรั่งก็หาทำอะไรอีกน้อนี่ เล่นอะไรอ่ะ You go the other side ไปอีกข้างหนึ่ง Are you ready? เออ Hold on hold on เตรียมตัวเลย โอ้ยพ่อใหญ่ ไป Alright. Yep. Oh, your butt. <laughs> Oh my god. เออฝรั่งเขาเล่นอะไรแบบนี้เนาะ Look like an alien. Come here. เจจะมาให้ดูอะไร เจน่ะมีไฟ มา ใครบอกว่าเจไม่ไปไม่ฟัง นี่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  <laughs> เจบอกแล้ว เชื่อหรือยัง ฝอเขาบอกว่าเลิศ
Harder, harder.
อุ้ยเหนื่อยเหมือนโม่แป้ง เหมือนโม่แป้งขนมเซน
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
Come on.
Tired เหนื่อยแล้ว
เจ๊บอกแล้ว ไปดีกว่าบาย
Pretzelism is here to stay.
เริ่มเลย เดี๋ยวแดนตัวแม่แสดงให้ดู
Faster.
จะทำของเขาพังจะทำของเขาพัง Now I change Gallaxy. I'm alien.
A Glingorian. The Glingorian joy.
Ooh. Hello, Joy. I'm stuck.
Help me too.
ฉันไม่อยู่แล้ว มนุษย์โลก ฉันจะไป Gallaxy อื่น เห็นไหมล่ะเจ๊บอกแล้ว ได้ปะ เออ <laughs> เลมุสก็มา again ว้าว ว้ายสวยมาก เห็นไหมล่ะ I love เจ๊บอกแล้วเขาเป๊ะ นิวซีแลนด์เขารักฉัน ตายแล้วพากระเทยมาหลงในป่า โอ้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 หาทำเด้อแบบนี้หุยเสียงอะไรเร็วมุดช่วยด้วยโอ้นกนี่หรอ นั่นก็เลยจะกัดแม่เด็แบบนี้ อย่านะคะ ว้ายอย่านะ เอ้า อุ้ยกลัวนี่ก็ดู เลมูช่วยด้วยอ้าว
เห็นไหมเราพวกตะเข็บตะขาบแล้วนะมันก็ตัวใหญ่ขนาดเด แม่ ตายตายตายทำแบบนี้เจไม่ยอมหรอกนะ ตัวต้นเรื่องเดินมาละ แม่ ก็เข้ากว่าเองนะ
ไม่มีหิ่งห้อยก็มีหิ่งห้อยปลอมไปเลย จบ มาถึงข้างในแล้วนะคะ สวยมาก อยากให้ทุกคนได้เห็น เชื่ออย่างว่าหนาว หนาวจริงๆ ไปไปจะพาไปดู อุ้ยสวยมาก โอ้โห
Let's follow Joy.
Follow Joy.
Today is not follow Joy. Today is follow
Follow the light.
<laughs> Follow rabbit.
Follow bunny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 .
Very nice.
สวยมาก สวยแบบ จากที่พูดว่าไงเว้ย บ้านเองก็ งานวาดเว้ยบ้านเขาก็แบบ ดูท่า
Hunter Hunter Hunter. If someone butterfly.
Welcome in my house Eskimo.
ตึ๊ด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 ไอศกรีมมาแล้ว มาเลยอร่อยกัน เออเห็นเวลาไอศกรีมเอสกิโมไงฉันจำได้อยู่โอ๊ยปากแข็งว่าเราพูดไม่ชัดดอกแค่นี้
Eskimo Bunny.
เอลซ่า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุ้มมากทุกคนก็เห็นวันนี้นึกว่าอยู่ในวันเดอร์แลนด์โอ้ยสวยจริงๆ สวยทุกที่เลย สนุกมากแล้วก็หนาวมาก ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของงาน Illuminate Light and Sound Experience Timaru ที่สวน Botanic Garden ที่ทีมารุนะคะ งานนี้เหมาะกับครอบครัวและคนที่มาเป็นคู่เป็นอย่างยิ่งค่ะ พอยิ่งมาเยอะบัตรก็ราคาถูกลง ที่เราจ่ายไปก็ตกคนละ 200 บาทเองค่ะ แต่คุ้มจริงๆ สวยไหมคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง สนุกเฮฮากันมากไหม โดยส่วนตัวแล้วชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็หนาวสมใจหญิงจริงๆวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะคะ